บรรยากาศวันจับจ่ายในเทศกาลตรุษจีนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะปรากฏว่าคึกคักมากอย่างดีอย่างมากทีเดียวนะคะโดยพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะมาจับจ่ายซื้อเครื่องเซ่นไหว้เป็นจำนวนมากขณะที่ราคาผลไม้นะคะปรับตัวสูงขึ้นนะคะกว่าเท่าตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเนื่องจากวันจับจ่ายของเทศกาลตรุษจีนนะคะก็ทำให้บรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีคึกคักตั้งแต่เช้าค่ะบรรดาคนไทยเชื้อสายจีนของจังหวัดราชบุรีออกมาจับจ่ายซื้อของไหว้นะคะซึ่งเป็นของไหว้เจ้าเพื่อเตรียมไว้สำหรับไหว้เจ้าและบรรพบุรุษตามประเพณีจีนจนทำให้ตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีเนืองแน่นไปด้วยผู้คนจำนวนมากค่ะรถนะคะติดเป็นแถวยาวโดยเฉพาะสินค้าเครื่องเซ่นไหว้ขนมเข่งเนื้อหมูหัวเป็ดนะคะหัวหมูไก่นะคะแล้วก็ผักผลไม้ซึ่งส่วนใหญ่มีการปรับราคาสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาค่ะขณะที่ผลไม้มงคลบางชนิดนะคะอย่างเช่นส้มกล้วยหอมแก้วมังกรปรับราคาสูงขึ้นกว่าเดิมจากการได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวนซึ่งพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่กล่าวว่าราคาที่ปรับขึ้นมาจากต้นทุนภาคขนส่งซึ่งต้องสั่งสินค้ามาจากพื้นที่อื่นทำให้ราคาขายปลีกปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยขณะที่หมูเนื้อแดงหัวหมูไก่ต้มสุกและเป็ดนะคะปรับราคาสูงขึ้นเฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาทแต่เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจทำให้ผู้ซื้อส่วนใหญ่ลดจำนวนเครื่องเซ่นไหว้ลงจากเดิมเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ตามไม่ว่าราคาสินค้าเครื่องเซ่นไหว้จะมีราคาที่แพงขึ้นเพียงใดคนไทยเชื้อสายจีนก็จำเป็นที่จะต้องเลือกซื้อเพราะถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญที่สืบทอดมาเป็นเวลายาวนานทีเดียวค่ะ
มีความมีปัญหา ถ้า